อยากจะเผยแพร่หรืออยากจะแค่แนะนำให้คนอื่นเขาแบบ ได้รู้จักสิ่งที่ดีๆเหมือนกับเราที่เราได้รับแล้วก็ส่งต่อกับสิ่งที่เราได้รับมาแค่นั้นเองในความรู้สึกของหนูนะคะ แล้วก็หนูก็คิดว่าอันนี้คือเป็นบุญอีกอย่างหนึ่งเนาะคือถ้าสมมติว่า ใครได้ทานนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญนะคะ หรือถ้าใครไม่ได้ทานหนูก็คิดว่าอันนี้คือ โดยส่วนตัวคิดว่า เจ้ากรรมนายเวรอ่ะคงเยอะมากถึงได้ปิดกั้นในสิ่งในเรื่องของตรงนี้ และที่สำคัญคือตรงนี้นะคะคือมันมีงานวิจัยรองรับนะคะที่ตัวเองได้เข้าไปดูแล้วว่ามันมีตัวอะไรอะไรบ้างอยู่ในตัวของสมุนไพร36 ชนิดนี้นะคะก็คือว่าหนูรู้ว่ามันมีอะไรบ้างแค่นั้นเองนะคะหนูถึงได้กล้ามั่นใจให้คนในครอบครัวแล้วก็คนที่หนูรักส่งต่อเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเคสของหนูมีแต่ ของตัวมะเร็งทั้งนั้นเลยนะคะ ที่เข้ามาหาหนูนะคะไม่ว่าจะมะเร็งรังไข่มะเร็งต่อมลูกหมากนะคะแล้วก็มะเร็งปากมดลูกนะคะล่าสุดคือมะเร็งต่อมน้ำเหลือง แล้วก็มะเร็งปอดก็มีค่ะ เนี่ยค่ะคือมีความรู้สึกทำไมแบบเราไม่เจอตัวนี้ทำไมเขาแบบไม่ขึ้นมาตั้งนานแต่พอตัวเองเรียนจบมาในด้านนี้ด้วยเงี้ยค่ะแล้วมีความรู้สึกว่า มันตอบโจทย์ได้ดีนะอย่างเงี้ยเป็นทางเลือกไปแล้วยังเป็นทางรอดอีกดีกว่าเราจะไปลอดช่อง3ช่องค่ะบันได3ขั้นอย่างเงี้ยก็บอกเพื่อนอยู่ตลอดเวลา ขออนุญาตนะคะขอโทษนะคะบางครั้งแบบ จะพูดแบบนี้คือแบบจะพูดให้คนไข้เขาได้คิดได้บางคนบอกว่ากินยาแล้วแบบมันไม่หายหรอกมันไม่หายสิเพราะว่าจนกว่าคุณจะรู้ว่าคุณเป็นเนี่ย คุณใช้ระยะเวลากี่ปีคุณใช้ร่างกายคุณกี่ชั่วโมงต่อวัน แต่พอคุณมาเป็นแค่วันสองวันหรือเดือนสองเดือนคุณบอกว่ากินไม่หายหรอกทั้งที่คุณยังไม่ได้ลอง คนอย่างนี้หนูจะปล่อยทันทีเลยนะคะ คือจะไม่ยื้ออะไรอีกต่อไปให้เขาไปตามทางของเขาจนกระทั่งวันสุดท้ายเขาจะมาเอาเงี้ยหนูคงไม่ให้เขาเพราะว่ามันช่วยไม่ได้ นะคะอันนี้คือต้องขอบพระคุณจริงๆขอบพระคุณสมุนไพรนะคะก็คือขอบคุณนะคะท่านประธานเนาะถึงแม้ว่าหนูไม่เคยเห็นหน้าขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆหรือคุณลุงคุณป้าที่อยู่ในกลุ่มนะคะตรงนี้นะคะที่คอย support ความรู้นะคะแล้วก็และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะขอบคุณนะคะคุณพงษ์นะคะที่คอยส่งยาให้ตลอดที่ร้านยา นะคะคือว่าตัวเองอยู่ที่ร้านขายยาด้วยเปิดร้านขายยาด้วย ก็ จะเจอลูกค้าหรือคนไข้หลากหลายที่เข้ามาปรึกษาอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้มีพยายามได้แบบได้แทรกข้อมูลของตัวยาของเราเข้าไป ตรงนี้นะคะแต่วันหน้าหนูจะมาเล่าให้ลึกๆกว่านี้นะคะแต่ตอนนี้หนูขอคืนไมค์ก่อนนะคะพอดีคนไข้เขาไลน์มาถามในเรื่องของเคสมะเร็งค่ะขอบพระคุณมากค่ะ